สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเด้อ เข้ามาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ หลังจากนี้ก็มาเที่ยวอุโมงค์ก็คือว่าสิพามาชมบรรยากาศด้านหลังของบ่าวบ้านนาเนาะก็คือว่าสิปิดหน้าเนาะเพราะว่ามันสิมีคนหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบ้านนาก็เลยปิดแมสใส่แมสตลอดเพื่อ รักษาระยะห่างเนาะช่วยเหลือสังคมเนาะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็สิเป็นหินอ่อนที่เฮ็ดไว้อย่างดีเลย สุดยอดเลยเท่ๆ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิพาชมคลิปไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ อุโมงค์มหาราชเนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้เวลาเปิดเพิ่นก็8 โมงปิด6 โมงเนาะถ้า มันเข้าสู่ภาวะปกติเนาะเพิ่นจึงสิได้เปิดประมาณนี้แต่ในช่วงนี้เพิ่นเปิด8 โมงเช้าเนาะปิดประมาณ3 โมงครึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ประมาณนี้เวลาเพิ่น6 โมง8 โมง มันก็จะมีอยู่อุโมงค์สนามหลวง ศาลหลักเมืองเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือประมาณนี้ แต่ส่วนนี้อากาศสถานการณ์มันยังบ่ปกติเพิ่นก็เลยปิด3 โมงครึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าทุกอย่างมันเข้าที่แล้วมันก็สิปิด6 โมงเนาะ โอเคในบรรยากาศเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะถ่ายภาพโดยรวมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางนี้ก็สิมีช้างเนาะเพราะเมืองไทยเป็นเมืองสยามก็คือว่าต้องมีช้างเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนมันก็จะเปิดไฟแบบสวยงามเลยเพราะเมืองไทยมันเป็นแบบเป็นเมืองสยามเนาะเมืองช้าง ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะช้างเนาะที่กอบกู้ช่วย รักษาประเทศชาติบ้านเมือง ไปดูได้ตามประวัติศาสตร์นะพี่น้องเนาะ มีทุกอย่างก็เรียกเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยคือต้องมีช้าง บ่าวบ้านนาลงประตูนี่ก็ไปขึ้นประตูนั่นเนาะ ต่อไปเพิ่นสิบ่ให้แบบเดินข้ามไปข้ามมาในถนนก็คือว่าต้องลงอุโมงค์อย่างเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนนี้ก็คือว่าให้รถไปมาสะดวกสบายก็คือว่าห้ามจะมีเจ้าหน้าที่ห้ามให้คนเดินผ่านเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคบรรยากาศ สวย เนื่องจากช่วงนี้ก็ช่วงเป็นวันสงกรานต์เนาะเที่ยวได้โฮดสงพาได้เนาะแต่ก็สิบ่ได้สาดน้ำ โอเคนะทุกคนหลังจากที่ว่าชมบรรยากาศข้างนอกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิพาลงไปชมบรรยากาศข้างล่างอุโมงค์กันเลยเนาะ ว่าบรรยากาศข้างล่างมันก็เป็นอุโมงค์ที่ว่า เย็นเนาะ อุโมงค์นี้เพิ่นก็ถูกสร้างมาเพื่อว่าถ้ามีทัวร์นักท่องเที่ยวมามันก็สิได้มีช่วงหลบแดดหลบฝนเนาะส่วนในเมืองไทยเฮามันก็เป็นเมืองฤดูร้อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามีฝนตกฟ้าลมมานักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิมีที่หลบฝนหลบหยังเนาะ พอเวลานักท่องเที่ยวมาก็สิมาเป็นลูกทัวร์ลูกทัวร์เนาะ เหมือนที่ผ่านมามันก็บ่มีที่หลบฝนก็ไปเต็มตามร้านอาหาร ในร้านอาหารมันก็เต็มโต๊ะไปหมดเลยเนาะเพราะมันบ่มีที่อยู่ที่เซา ทางรัฐเพิ่นก็เลยจัดสร้างขึ้นเป็นอุโมงค์เนาะเป็นอุโมงค์ขึ้นมาก็คือว่าเพื่อว่า ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ทางข้างล่างก็สิมีแผนผังบอกเนาะนะมีแผนผังบอกที่อยู่แล้วก็สิมีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเนาะจะมีร้าน เครื่องดื่มร้านอาหารแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเป็นจุด ที่เพิ่นเขียนไว้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็สิมีร้านกับข้าวร้านกับน้ำหลายห้องน้ำก็หลายเนาะเพื่อนๆเนาะ มีครบทุกวงจรเลยให้นักท่องเที่ยวให้ลูกทัวร์ได้กินสะดวกสบาย ส่วนโซนข้างล่างก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยเนาะ ส่วนในช่วงมีงานมันก็ลงมารักษาความปลอดภัย อันนี้คือเป็นอุโมงค์แรกเนาะทางท่าเรือท่าช้างเนาะที่บ่าวบ้านนาเป็นอุโมงค์ที่บ่ใหญ่เนาะ ถ้าไปช่วงกลางสนามหลวงมันก็สิเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ อลังการเลย บรรยากาศของสนามหลวงก็สิมีรูปประวัติศาสตร์ของสนามหลวงในสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ภาพนี้ที่บ่าวบ้านนาเดินไปถ่ายนี่คือว่าเป็นภาพ แบบประวัติศาสตร์ของสนามหลวง นี่ก็คือเป็นสนามหลวงในสมัยเก่าเนาะที่ว่าเพิ่นถ่ายรูปมาติดไว้ช่วงสมัยก่อนๆหลายๆร้อยปีแล้วเพื่อนๆเนาะมันก็เป็นสภาพประมาณนี้อุดมสมบูรณ์ ก็เป็นอีกภาพที่สวยงามเนาะเพื่อนๆถ้าได้จะได้ถ่ายรับภาพแบบนี้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าได้รับงานปริญญาหรือว่าได้รับ สัญญบัตรต่างๆก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะอันนี้การค้าขายของสมัยก่อนนี่ ของเมืองเก่าเนาะ ก็มาติดไว้เป็นประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้รับชมเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนไทยเฮาที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศบ่ได้กลับบ้านก็คิดถึงบ้านก็ดูจำนี่เนาะอันนี้ก็เป็นก่อแบบอิฐเนาะอิฐแดงก่อแบบโบราณ แบบล้านนาแบบประวัติศาสตร์เก่าๆอู้ดีใจดีใจ ครั้งนี้ครั้งที่สองที่บ่าวบ้านนาไปเนาะครั้งแรกที่ไปเพิ่นปิดก่อนเนาะ เวลาเปิดกับ8 โมงเช้าปิด3 โมงเย็นเนาะ นี่ก็เป็นที่สนามหลวงทั้งนั้นเลย เปิด8 โมงเช้าปิด3 โมงเย็นเนาะ ช่วงนี้คือว่าช่วงโควิดถ้าโควิดหายโควิดจางเพิ่นก็สิ เปิดปกติเลย แต่ตอนนี้ก็เปิดประมาณนี้ก่อนเนาะให้เป็นภาพโอ้คักๆสวยๆเดี๋ยวรอเพิ่นเปิดอุโมงค์ที่2ที่3แล้วบ่าวบ้านนาสิพาไปเที่ยวไปชมเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นอุโมงค์ที่ว่าสวยงาม เย็นลงไปข้างล่างเย็นเนาะเพราะว่าช่วงนั้นมันอยู่ไกลแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนจักบาท เอาไว้เป็นที่ระลึก เดินเดินไปเดินไป มาอย่างเท่เนี่ยสุดยอดเลยเป็นวิวที่สวยถ่ายมีตากล้องถ่ายให้นี่สบายเลยเพื่อนๆเด้อ ก็ถือว่าสุดยอดเนาะอันนี้บ่าวบ้านนาไปคนเดียวก็ถ่ายคนเดียวเนาะ ก็ใส่ไมค์กันสั่นถ่าย โอเคนะทุกคนหลังจากนี้ที่บ่าวบ้านนาเดินลงมาในอุโมงค์ก็สิเป็นอุโมงค์แรกเนาะที่ลงมานี่คล้ายๆลอดข้ามถนนเป็นช่วงเป็นตอนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สิประมาณนี้มานี่ทางนี้ก็สิมี เป็นรูปพระ นี่เนาะทุกคนหลังจากที่บ่าวบ้านนาลงมานี่ก็สิเป็นแบบว่าเป็นอุโมงค์เนาะสมมุติว่าถ้ามันเปิดปกติบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนักท่องเที่ยวฝรั่งมาเพิ่นก็สิได้มีที่พักที่อยู่ที่อาศัยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็คือว่ามาหลบแดดหลบฝนตรงนี้ได้ ตรงนี้มันก็จะมีโซนร้านอาหารเนาะนี่คือว่าเป็นอุโมงค์แรก ถ้าเป็นอุโมงค์ใหญ่มันก็สิมี โซนอาหารนำเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็เป็นทางออกแต่ว่าบ่าวนาสิมาถ่ายต้นให้เบิ่ง นี่คือเป็นภาพแผนผัง ส่วนด้านในมันก็สิมีแบบจุดบริการน้ำดื่มเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ก็สิมีจุดบริการน้ำดื่มนำ เพื่อว่า โอ้นี่มีจุดบริการน้ำดื่มแล้วก็มีที่ อันนี้เนาะเพื่อนๆเนาะตามนี้เลยที่บ่าวบ้านนาถ่ายรูปให้เบิ่งเด้ออ่านลองอ่านเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ มหาวิหารยอดนะนครจำลอง เพิ่นสิเขียนเป็นลายไทยนะเพื่อนๆเนาะ7 8โอเคอยู่ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะก็คือว่าเพื่อนๆถ้าได้ที่มาอยากมาเที่ยวมาหยังก็มาได้เนาะ ในรายการที่บ่าวบ้านนาถ่ายก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีหลายแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ ก็คือขึ้นอยู่ที่จุดนี้อยู่จุดนี้เนาะ อุโมงค์แรกก็คือว่าตรงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะอุโมงค์แรกตรงท่าเรือพอดีที่ว่าบรรณาถ่ายเนาะ ถ้าหากไปอุโมงค์ที่2มันก็จะมีจุดให้อีก เป็นจุดเป็นมาร์กไว้ให้เลย โอ้บันไดเลื่อนเนาะถ้าเราบ่ขึ้นไปมันก็สิหยุดวิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็คือว่าสิประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิขึ้นไปก่อนนะว่ามันสิมีหยังอยู่ข้างบน ส่วนทางนี้เพิ่นยังสร้างบ่เสร็จเนาะเพื่อนๆเนาะเพิ่นก็เลยปิดกำลังเปิดได้แต่ประตูเดียวเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆตอนแรกบ่าวบ้านนาลงอยู่อุโมงค์นั้นก็คือว่าที่อุโมงค์เราอยู่คือข้างล่างเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือว่าถ้าเราบ่ใช้บริการมันก็สิหยุดเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิไปถ่ายมุมนั้นอีกทีหนึ่ง นี่นะทุกคนหลังจากที่อุโมงค์ที่บ่าวบ้านนาเปิดมันก็เย็นเนาะสำหรับที่ว่านักท่องเที่ยวเดี๋ยวปิดแมสเลย สำหรับที่ว่านักท่องเที่ยวที่ว่าต้องการอยากมาคือว่าบ่ต้องไปหลบแดดหลบฝนคือว่าพักอาศัยแถวนี้ได้ นั่งยาวกันไปเลยเนาะถ้ามีนักท่องเที่ยวมาถ้าด่าน แบบเปิดด่านเปิดปกติเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามีมา ตอนนี้คือว่าเป็นอุโมงค์แรกมันสิมีอยู่อุโมงค์ใหญ่ก็สิมีศูนย์อาหาร มีร้านกับข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะมีทุกอย่างเลย แต่ส่วนนี้คือว่าเป็นโซนอุโมงค์เล็กเนาะอุโมงค์ใหญ่สิเป็นช่วงสนามหลวง ตอนนี้เพิ่นเปิดให้ใช้บริการแบบ สถานที่เดียวเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคเป็นบรรยากาศที่ดี โอเคเพื่อนๆถ้าได้ที่ผ่านมาได้ก็มาผ่านมาแถวนี้ก็มาเที่ยวได้เนาะสนามหลวง สวยๆ ก็ได้เพื่อนๆ ก็นั่นก็ห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาพาไปเบิ่งห้องน้ำ แต่ก็สิบ่ได้ถ่ายห้องน้ำเด้อ ส่วนมาตรงนี้มันก็จะเป็นท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเป็นท่าเรือ ท่าเรือท่าช้าง โอ้ ท่าเรือท่าช้างก็เลยมีช้างอยู่เนาะ แล้วก็มีศาลเจ้าเนาะเพื่อนๆ เนาะ ศาลเทพมหาพรหม นี่เนาะเพื่อน เนี่ยสำหรับตัวนี้ก็คือว่าเป็นทางรถเข็นเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเดินช่วงทางรถเข็นให้เบิ่ง นี่ถ้าเป็นรถเข็นมาก็มาช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็สิมีแบบอุโมงค์แบบเป็นทางรถเข็นให้